โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยขอต้อนรับสู่รายการ Free Channel กันด้วยนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับ นะครับ วันนี้เราก็จะไป ฆ่าบอสตัวที่สองของเกม Minecraft กันนะครับ ซึ่งผมก็ได้ เก็บ ครบ ทั้งสามหัวแล้วนะครับ อ่า นะครับ เราก็อย่าลืมครับ soul sand สี่บล็อกนะครับ โอเค แล้วผมก็เตรียมยาอะไรไปหมดแล้วนะครับ จริงๆก็ เอาไว้ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวขยับ เออ เอา อันนี้ขยับไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวไปดูก่อนนะว่ามันใกล้มืดหรือยังนะครับ เพราะว่าผม ตอนแรกผม มันไม่ มันไม่มีเมฆแล้ว เออ นี่ให้มันดูดี มีออร่าท้าไม่มองหน่อย เฮ้ย ไม่เกี่ยว โอเคนะครับ เราจะไปสู้บอสกันนะครับ โอเค ทุกอย่างพร้อม ยาพร้อมอะไรพร้อมหมดนะครับ อ่า ก็จริงๆตอนแรกผมกะว่าจะทำเป็นห้องนะครับ ห้องขนาดประมาณคูณเยอะหน่อย ประมาณเท่าห้องแลบผมอะนะครับ ถ้าใครจำไม่ได้ก็ลองไปดูคลิปเก่าๆดูแล้วกันนะครับ ห้องประมาณเท่าห้องแลบนะครับ ถามว่าทำไมทำไมต้องสร้างห้องแบบนั้นแล้วสู้ในนั้นครับ เพราะว่ามันจะสู้ง่ายกว่านะครับ แต่อันนี้มันท้าทายกว่าไง อ่า คือบอสมันจะบินได้นะครับ บินไปบินมา นึกถึง Ender Dragon ครับ แต่แค่ มันตัวเล็กลงแค่นี้แหละนะครับ ไม่มีอะไรมาก นะครับ แล้วมันก็ ปล่อย ปล่อย ปล่อยพลังนะครับ แล้วมันก็ชาร์จพลังได้แล้วนะครับ แต่ผมก็สามารถข้ามมาได้แหละนะครับ เพราะอุปกรณ์ก็ ครบไม้ครบมืออยู่นะครับ เดี๋ยวนี้เอา ยา Instant Heal ไปใกล้ๆอีกอันหนึ่งนะครับ โอเค จริงๆผมจะทำแอปเปิลทองนะ แต่ว่าอย่าเลยดีกว่า แอปเปิลทองแบบไม่ใช่ทองแบบ ทองเก้า เก้าบล็อกนะ อันนั้นมันก็เกินไปนะครับ โอเค <coughs> อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้ผมจะพยายามลงคลิปบ่อยๆนะครับ โอเค เราจะสู้กัน ตรงนั้นนะครับ สิ่งที่เราต้องการก็คือ Nether Star นะครับ ถ้าไม่ได้ผมก็คงต้องไป หาเพิ่มนะครับ แต่ผมคงต้องซวยจริงแหละ ถ้ามันไม่ได้นะครับ โอเค เราจะมาอยู่แถวๆนี้แล้วกันนะครับ พยายามอยู่ให้ห่างจากพวกอันนี้หน่อยนะครับ โอเค เราจะเริ่มทำพิธีบูชายัญแล้วครับ อุ๊ย วางผิดนะครับ วิธีวางวางแบบนี้ครับ เหมือนนึกถึง Iron Golem นะครับ อ่า ตรงนี้ก็วางให้มันเป็นหัวหน่อย โอเค นะครับ นี่คือพิธีกรรม อัญเชิญ บอสแห่ง Minecraft Second Second Boss นะครับ มีนามว่า Wither นะครับ โอเค นะครับ ก็ วิธีการสู้นะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ให้ท่านพกธนูมานะครับ เออมัน มัน มัน <laughs> อ่ะ พอ พออยู่แล้วฮะ คิดซะว่าพอแล้วกันนะครับ ประมาณหนึ่งชุดนะครับ แล้วก็ดาบดีๆ ชุดเกราะเพชรก็เลยยิ่งดีนะครับ แล้วยา อ่ะ เดี๋ยวเรา ก็วิธีสู้นะครับ อย่าเพิ่งกินยานะครับ ให้ท่านวางก่อนนะครับ โอเค ก็สาม สอง หนึ่ง วางบนหัวมัน เอ้ย ปุ๊บ อุ้ยอุ้ย อื้อหือ รอครับรอ ง้างธนูรอเร็วมันจะระเบิดก่อนนะครับซีดซุ่ม ครับนี่ครับเหตุผลที่ผมแนะนำให้สู้กันใน นั้นนะครับ เฮ้ยไปไหนเฮ้ย มานี่ อือ อือ มานี่เร็วๆสิ เอา ไปไหนเฮ้ย โอ้โห โหพลาดมากเลยฮะ เอาอาหารหมดอีกเออเยี่ยม ยาที่ทำมาก็จบละ จบแล้วฮะ มันไปไหนแล้ววะโอ้โห ไปไกลเนาะ มามา เฮ้ย อะไรวะ เออ โดนไหมวะอุ๊ยโดนด้วยวะ อืม อืม โอ้โหไม่โดนเลย ยาจะหมดแล้ว โอ้ย อุ๊ยอุ๊ยไง อุ๊ยอุ๊ยอือหือมันติดอะไรวะ เอ้ยอะไรอะไรนี่ดาบโหดครับดาบโหด เออ โอ้ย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  อ๋อ no no เฮ้ยมันหิวมันหิว เออเอออ่ะอ่ะ ตายเดี๋ยววะตาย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  ใกล้ตายแล้วครับใกล้ตายแล้วผมหยอกหยอก <gasps> Yes yeah we can do it man โอ้โหมันมันฆ่าไม่ยากนะฮะ จริงๆมันก็ฆ่าไม่ยากนะหรือว่าดาบเราโหดเกินไม่ได้ใช้ยา ปรุงมาอย่างโหดนะครับใช้อยู่อันสองอันใช้อยู่สองอัน แต่ก็โอ้โห <laughs> โอเค ไม่เป็นไรครับเราได้ Nether Star มาก็ รู้สึกดีใจนะครับปลื้มอกปลื้มใจนะครับ อย่างนี้ต้องกินเนื้อฉลองนะครับ งำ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 เนื้อแกะ อืม not bad อุ้ย ดาบ not bad this is a great great beef เอ้ยไม่ใช่ อะไรวะ เนื้อแกะภาษาอังกฤษลืมนะครับ นี่ใช้เวลาสู้ใช้ของ อันนี้แล้วก็ อันนี้สู้ไม่นานนะครับแป๊บเดียว <laughs> แป๊บเดียวมันตายตายง่ายๆเนาะ easy อ่ะ แหม easy go นะครับ แหมโอ้โหคลิปนี้เลยสั้นเลย นะฮะ อ่ะแต่ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ได้เรียนรู้อ่ะเดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มเติมแล้วกันในระหว่างนี้ครับ ก็ Nether Star นะครับเรามาทำไมครับอ่ะเดี๋ยว ถ้าผมจะไม่ผิดโอ้ อืม เราทำครบแล้วนะครับ อันนี้ Achievement นะครับ ครบเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี เอ้ย ไออันสีเขียวนี่คือยังไงวะ อืม เค้กอ่ะ เดี๋ยวผมลอง <laughs> เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวมาสอนวิธีทำเค้กด้วยเลยกันนะครับ เดี๋ยวไปฟาร์มวัวก่อน ฟาร์ม ไม่ ไม่ใช่ไปฆ่าวัวนะ ไปฟาร์มวัวเฉยๆ <laughs> งง ผมก็งงนะครับ โอเค อุ๊ย อาหารหมดอีกแล้ว เอ้ย <coughs> โอเค นะครับ อ่ะ เดี๋ยวนี้ผมดูก่อนว่า achievement มันมี จริงๆมันจบคลิป คลิปมันจบแล้วแหละนะครับ แต่ว่าดูเพลินๆกันแล้วกันนะครับ ก็ระหว่างนี้เดี๋ยวอธิบายเกี่ยวกับ Nether Star นะครับ ก็ Nether Star ไว้ทำอะไร Nether Star เอาไว้ไปทำเป็นคล้ายๆแท่ง แท่งหันษา เออไม่ใช่นะครับ มันเป็นเหมือนบล็อกบล็อกหนึ่งครับ เรียกว่าเบคอนหรือเปล่าเนี่ยแหละ เบ เบคอน อุ้ย หิวเลย หิวเลยไงนะครับ จำ ผมก็จำไม่ได้หรอกว่า ว่ามันเรียกบล็อกอะไรนะครับ บล็อกเบียคอนนี่แหละ เออ ประมาณนี้แหละนะครับ เป็นบล็อกสำหรับ เออ เอาไว้แบบเหมือน เหมือนมันให้พลังอยู่แถวๆนั้นนะครับ ก็คือเราจะต้องใช้นะครับ มัน อันนี้ครับ มันก็จะเป็นประโยชน์ของพวก iron block แล้วนะครับ ที่ผมสะสมมานานนับหลายปีนะครับ ของแบบนี้นะครับ คือยังไงก็คือมันจะเอาไปทำเป็นวางเป็นพีระมิดน่ะ คือ คือวางสูงกันขึ้นนะ ประมาณสี่ สี่หรือห้าชั้นนี่แหละ ผมจำไม่ได้นะครับ มันสูงสุดกี่ชั้นนี่แหละนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องไปศึกษาเพิ่มนะ เพราะผมก็ลืมแล้วแหละ ไอ้บล็อกนี้ มันก็นานแล้วแหละ ผมเล่นจริงๆผม ผมก็ไม่ค่อยเจอหรอก ผมก็ไม่เล่น เล่นไม่ค่อยถึงหรอกไอ้บล็อกเนี่ย เล่นสักพักก็เลิกนะครับ เปลี่ยน map นะครับ แต่อันนี้ก็โอ้ เล่นมาถึงก็ถือว่าไปมาไกลอยู่นะครับ ก็ดีนะครับ ดีดีนะครับ มันจะมี boost ต่างๆของมันนะฮะ เช่น boost วิลลิส ไม่ใช่ <laughs> boost วิลลิส อืม นะครับ โอ้ สลามจังนี่ว่า เอากลับไปเลี้ยงบ้านดีกว่า <laughs> อย่าเลย เดี๋ยวมันจะนานนะครับ สลามจัง จะมี มีใครจำได้ไหมเอ่ย หรือว่ามีคน หรือว่ามี มีใครเคยดูไหมต้องถามอย่างเงี้ย สลามจังเนี่ย <laughs> ย้อน ย้อนถึง ลองมองย้อนไปในวันที่มีความสุขนะครับ นี่ครับ ลัด ลัดขึ้นบ้าน แหม อย่ากระโจน <laughs> ขึ้นบ้านอย่างกับโจร โอเค sleep ครับ อืม not bad โอเค อันนี้ผมมาลองเฉยๆครับ ผมจำไม่ได้ละว่ามันต้องใช้อะไรกี่อัน แป๊บหนึ่งนะครับ เอ้ย หรือว่ามันต้องใช้ถังสามถังวะ ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ประทับในเวลานี้มัน คือเวลามันเหลือเข้าใจไหมครับ มันจริงๆมันคลิปมันควรจะดันยาวๆหน่อยไง มันควรจะเป็นสิบนาทีเนี่ย ผมคิดว่าผมจะสู้นานกว่านี้ไง แป๊บเดียวสู้เสร็จแล้ว อุ๊ย กดเข้าเว็บ เอ้า ดีครับ ดีดี เค้กอยู่ไหนเอ่ย นะครับ เออ ดูวิธีการทำ beacon ใน part นี้ไปเลยละกันนะครับ เค้ก เอ้า ต้องใช้นมสามถัง แป๊บหนึ่งนะครับ beacon อะไรอีกนี่ โอ้ ปัญหา อ๋อ นี่ไงครับ ต้องใช้ obsidian สามอันนะครับ โอ้ ของ ของเกือบเต็ม ขยะเลยนะครับ พวกนี้ แต่เราได้ dirt มาเต็มที่เลย <laughs> dirt อีกแล้ว เราต้องใช้กระจกสามอันนะครับ เอ้ย ห้าเด obsidian อีกสาม สอง สาม แล้วก็ crafting table หนึ่งอันนะครับ แล้วก็ฟุ่ม beacon นะครับ โอเค nice dude แล้วก็ได้ beacon มาแล้วหนึ่งอันนะครับ วางตรงไหนก็ได้แหละ พอเราคลิกขวาไปขึ้นมามันก็ มัน มันไม่มีแสงอะ นี่ครับ นี่วางเป็นพีระมิดนะครับ ผมจะสอนใน part หน้านะครับ มันจะมีอัน <coughs> มันจะวางเป็นรอบๆนะครับ อันนี้ก็มีแล้วแต่ระดับนะครับ หนึ่ง ระดับสอง ระดับสาม ระดับสี่นะครับ ระดับหนึ่งมันก็จะได้แค่สองอันนี้นะครับ มันจะเลือกได้แค่สามอันนะครับ แล้วก็ใส่ไปนะครับ โอเคนะครับ ไว้ก็ โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวทุบแล้วมันหาย เฮ้ย มันใช้อะไรทุบอะ ชิปแล้วไง โอ้ย ใช้อันนี้ทุบแหละ มันจะหายไปเลยไหมเนี่ย <gasps> ตกใจ โอเคนะครับ ก็ไว้ ไว้สอนกับคลิปหน้านะสำหรับเบียร์ เบียร์คอนใช่ไหม เบียร์คอนนะครับ แหม พูดแล้วหิวเลย ไม่ใช่นะครับ อย่า อย่าพูดเลยดีกว่านะครับ โอเค ก็ไว้สำหรับคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กับ subscribe กันด้วยครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจ Facebook กันด้วยนะครับ มีอะไรก็ถามกันด้านล่าง หรือว่าไปถามกันใน Facebook กันได้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย